สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเราได้พูดกันถึงเรื่องของนาฬิกาที่ผมมีกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยน feel กันบ้างพูดถึงนาฬิกาไป สัปดาห์นี้เรามาพูดถึงเรื่องของรองเท้าผ้าใบกันดีกว่า คือต้องบอกว่ารองเท้าผ้าใบยี่ห้อนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมค่อนข้างจะใส่บ่อยมากๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่มีเยอะที่สุดแล้วสำหรับแบรนด์นี้นะฮะแบรนด์อื่นแบบพอได้มาลองใส่ปุ๊บเนี่ยขายทิ้งไปค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันแบรนด์ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือ New Balance นะครับเหตุผลที่ผมชอบแบรนด์นี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาใส่สบายเหตุผลที่ สอง คือพอมาปีนี้รวมถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของแบรนด์นี้ค่อนข้างจะมาแรงเหมือนกันนะฮะเขาไป collab กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ก็เลยทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยหันมาใส่แบรนด์นี้กันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็มีการ resale ราคาขึ้นไปค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันเพราะแต่ย้อนกลับไปสักแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยรองเท้า New Balance เองเนี่ยบางทีเนี่ยเขาลดราคาด้วยแทบจะไม่ต้องไปแบบซื้อราคา resale เลย แต่ว่านะตอนนี้ก็มี resale บ้างนะแต่ใครที่กำลังหา New Balance อยู่เนี่ยอย่าไปซื้อ resale มาก เพราะว่าส่วนมากเขาก็ไม่ได้ผลิตออกมาเป็น limited เขาก็จะแบบ restock เรื่อยๆเลยนะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะมาเล่าทุกคนฟังเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน รุ่นแรกเลยคือรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยคือรุ่นที่เป็น made in ยู เอส เอ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจากรุ่นธรรมดาก่อนดีกว่าว่าของผมเนี่ยมีกี่รุ่น แล้วก็มีรุ่นไหนกันบ้างครับ นี่วันนี้ ขนมาให้ประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นรุ่น Made นั่นก็คือที่ Made in ยู เอส เอ แล้วก็ Made in ยู เค ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะก็ราคาจะค่อนข้างจะสูงหน่อย แต่ว่าก็คุณภาพค่อนข้างจะดีมากกว่าประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตในจีนบ้างในเวียดนามบ้างอะไรแบบนี้นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาพูดถึงหลังจากที่ผมใส่ไปแล้วเนี่ย feeling การใส่เป็นยังไงรวมถึงไซส์ด้วยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีคำถามว่าต้องใส่ไซส์ต้องลดไซส์เพิ่มไซส์ไหมยังไงอ่ะเรามาเริ่มต้นรุ่นแรกเลยนะครับกับรุ่นนี้ ห้าสามศูนย์ ครับ นี่เลยคู่นี้นะฮะ ห้าสามศูนย์ ผมมี สอง สีด้วยกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาวๆใส่กันเยอะมากๆเลย เพราะว่าถ้าใครได้ดูซีรีส์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะฮีโดนางเอกเนี่ยเขาใส่รุ่นนี้มาตอนท้ายที่มาเจอพระเอก แต่ว่าในซีรีส์เขาลบโลโก้ทิ้งไป แต่ทุกคนก็รู้แหละว่านี่คือรุ่น ห้าสามศูนย์ นะครับ โดยที่ผมชอบรุ่นนี้แล้วก็ที่มาบอกเป็นรุ่นแรกเลยเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะเบามากเลยเบาแทบจะที่สุดเลยในทุกคู่ที่ผมมีนะฮะแล้ววัสดุส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น mesh หรือว่าผ้าตะข่ายทำให้เวลาที่เราใส่มันค่อนข้างจะสบายเหมือนกัน ราคาคู่แรกเนี่ย ห้าสามศูนย์ ประมาณ สามพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ โดย สอง สีนี้ก็เป็นสีที่มีขายในไทยนะ สีนี้จะเป็นสี โอ จี ซึ่งตอนที่ออกมาแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ แต่ว่าสีนี้น่าจะยังพอมีเหลืออยู่ในช็อปหรือว่าในเว็บ Super Sport นะฮะ เป็นสีครีม โดยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสีมันอาจจะดูหวานไปสักเล็กน้อยนะครับสำหรับสีครีมนะ ผู้ชายอาจจะแบบกังวลว่าเราจะใส่ match ไหมแต่ผมก็ชอบมากนะ เราก็มีโอกาสได้ใส่ไปหลายครั้งเหมือนกันทั้งสองสีเลยอ่ะเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูว่าตอนใส่ขึ้นมาปุ๊บอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับสองคู่นี้นะครับ มาต่อที่เรื่องไซส์กันเลยนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่หน้าเท้าค่อนข้างจะปกติมากเหมือนกัน คือใส่แทบจะทุกยี่ห้อเนี่ยใส่ไซส์ประมาณสัก สี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบเจ็ด เซน หรือว่าประมาณ เก้า ยู เอส สองคู่นี้ผมใส่ตรงไซส์ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครที่เท้าบาน ผมว่าคู่นี้ก็ไม่ต้องบวกไซส์นะ สามารถใส่ได้เลยนี่คู่แรก ตอนที่คู่ที่ สอง ดีกว่านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ห้าเจ็ดสี่ แต่ว่าเป็น History Pack นะครับ ก็เป็นแพ็คล่าสุดที่เพิ่งจะทำออกมาได้ไม่นาน คู่นี้ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ผมซื้อมาตอนที่มันลดราคาเหมือนกันนะ ใครที่เล่น New Balance เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับทรงนี้เป็นอย่างมากเลย คือมันเป็นรองเท้าวิ่งแหละเมื่อก่อน แต่ว่าเอาจริงๆมันวิ่งไม่สบายหรอก มันใส่ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยสบายมากกว่า แต่เอาไปใส่ออกกำลังกายก็คงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ โดยที่ผมซื้อรุ่นนี้มาเพราะว่ามันเป็นสีเทาตรงนี้เห็นไหม สีเทา แต่มันจะมีสี Steel Blue ตรงเนี้ยตรงแบบผ้าตะข่าย คือคำว่า Steel Blue เนี่ยสีเนี้ยมันเป็นสีที่ New Balance เขาพอทำออกมากับรุ่นไหนแล้วเนี่ยก็ขายดีแทบทุกรุ่นเลย พอผมเห็นปุ๊บก็เลยอ่ะซื้อมาเลยได้ลดราคาด้วยนะครับตอนนั้น ถามว่าใส่สบายไหมรุ่นนี้ต้องยอมรับว่าใส่สบายไม่เท่ารุ่นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าก็ใส่เดินได้ทั้งวันเหมือนกันนะ โดยไซส์เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว History Pack เขาจะมีหลาย ๆ สีเหมือนกัน ตัวเนี้ยผมต้องบวกประมาณครึ่งไซส์ คือปกติใส่ เก้า ใช่ไหมก็ต้องบวกเป็น เก้า ครึ่ง แต่ว่าในเมืองไทยเขาไม่ได้เอาไซส์ครึ่งเข้ามาก็เลยต้องบวกเป็น สิบ แต่ว่าพอเราใส่ สิบ ปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันเท้ามันแบบเท้ามันใหญ่อะไรนะ ก็ใส่ได้โอเคเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อรุ่นนี้ New Balance ห้าเจ็ดสี่ History Pack นะฮะ บวก หนึ่ง ไซส์ผมว่ากำลังดีครับ มาที่รุ่นที่ สาม เป็นรุ่น New Balance ห้าห้าศูนย์ นะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ห้าห้าศูนย์ มันเป็นรองเท้าสำหรับคนที่เล่นบาสเกตบอล เอาจริงปะคือตอนแรกอะที่เขาเข้ามาในเมืองไทยอะเขาจะมีสีแบบสีส้ม สีน้ำเงิน สีอะไรเงี้ย ผมไปลองที่ช็อป ผมบอกเลยว่า ต้องเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมไม่เอาแน่นอน เพราะว่าหนังค่อนข้างจะแข็งแล้วแบบเดินแล้วมันเจ็บเดินแล้วมันไม่สบาย มันจะให้อารมณ์เหมือน feel Nike Dunk อะที่แบบพอมันเดินปุ๊บหนังมันจะแข็งๆแล้วมันจะแบบทิ่มๆตรงเท้าเราแล้วที่เราบิดเท้าขึ้นมาเนี่ยมันจะงอขึ้นมาปุ๊บมันก็ทิ่มๆขึ้นมามันเจ็บ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ว่าพอร้านเพื่อนผมร้านหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ วัน Store นะฮะเขาก็ ลงรูปเนี้ยรุ่นนี้เลยอยู่ใน Instagram ผมว่าเฮ้ยพี่นี่มันรุ่นอะไรอะ มันแบบ collab กับกับอะไรหรือเปล่าทำไมมันแบบสีมัน clean มากสีมันสวยมากแล้วผมเป็นคนชอบรองเท้าสีแบบครีมครีมแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าอ่ะมีไซส์เก้าไหมเขาบอกเฮ้ยมันเข้ามาไซส์เดียวพอดีเลยคือไซส์เก้าผมเลยโอเคไปเอาก็ได้ถึงจะใส่ไม่สบายก็ไม่เป็นไร สุดท้ายพอได้ไปลองนะ หนังตัวเนี้ย เขาค่อนข้างจะนิ่มกว่าตัวปกติมาก ๆ เลย เพราะว่ารุ่นนี้เป็นที่ New Balance เขา collab กับ United Arrow เป็นแบรนด์จากฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย New Balance เวลาที่เขาไป collab กับแบรนด์ต่างๆเนี่ยวัสดุเขาจะค่อนข้างจะดีขึ้นประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วรุ่นนี้นี่ให้ทุกคนดู มันจะมีแบบสีครีมครีมแล้วก็ตัดเทาๆด้านล่าง ถ้าเกิดถามว่าใส่สบายไหมมันก็โอเคนะ แต่ไม่ได้สบายมาก คือก็สามารถใส่เดินได้แหละ แล้วด้วยความที่มันเป็นหนังกลับเวลาที่เดินปุ๊บมันเลยนิ่มๆหน่อยนะครับ มันก็จะไม่ได้แบบแข็งๆเหมือนหนังทั่วๆไปที่บางครั้งเนี่ยบางแบรนด์เขาก็เอาตัว พี ยู มาทำผสมให้มันคล้ายๆมันเป็นหนังแต่มันก็ไม่สบายเท่านั้นนะฮะ ส่วนรุ่นนี้พอเป็นหนังกลับค่อนข้างจะนิ่มมากเหมือนกัน แต่ข้อเสียเลยคือพอเป็นหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนเวลาใส่เดินนานๆผมก็ถอดรองเท้าปุ๊บเนี่ยโหค่อนข้างจะรู้สึกว่าเท้ามันอบมากเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ ประมาณหมื่นหนึ่งมั้ง รุ่นนี้ไม่เข้าไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มีคนตามหาเยอะเหมือนกัน มาตอนที่รุ่นที่ปีนี้ฮิตมากตั้งแต่ช่วงท้ายท้ายปีที่แล้วแหละ นั่นคือรุ่น New Balance สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะครับ ผมมีก่อนนี้มีสีเทา แต่ว่าผมผมขายไปแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันมีสีเทารุ่นอื่นเยอะแล้ว ก็เลยขายไปนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยเพิ่งออกมา สีนี้เพิ่งออกมาเลยนะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ดี ดี คือเป็นรุ่นที่สร้างกระแสของ New Balance สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบใส่สบาย แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาและราคาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลย คือรุ่นนี้ราคาทั่วๆไปนะ โดยรุ่นปกติอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย นะ แต่รุ่นพิเศษอย่างรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถึงรุ่นนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปพูดถึงรุ่นปกตินะครับ รุ่นนี้เป็น Protection Pack หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Refine Future แต่ว่าก็มีชื่อเล่นแหละ เราพวกเราเรียกเรียกกันว่า Protection Pack ก็จะมี detail ต่างๆ เหมือนว่าเราใส่ไปแล้วมันขาดขาดอะไรแบบนี้ มันจะแบบมีความวินเทจหน่อยนะฮะด้านล่างก็แบบทำเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยทำให้มันดูเก่าก่อน คือตอนแพ็คแรกที่ออกมาเนี่ยเขามีอีกสามสี คือสีดำ สีเทา แล้วก็สีขาว ผมอยากได้มาก แต่ว่า ค่อนข้างจะราคาแรงเหมือนกันก็เลยไม่ได้ซื้อนะฮะ แต่ว่าก็มาได้เป็นคู่นี้แทน เพิ่งออกในไทย ราคา resale คู่นี้จากราคาป้ายนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน บาทนะวันที่เราอัดกันอยู่วันนี้นะ วันนี้ก็ประมาณวันที่ สิบ กว่าเมษายนนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือรุ่น Protection Pack นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยที่มันแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะครับ คือรุ่นธรรมดาเนี่ยใส่สบายอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้เขามีการใช้ mesh ตรงนี้คือว่าผ้าตะข่ายเห็นปะเป็นสีเหมือนนี่สีมันเหมือน ห้าเจ็ดสี่ คู่นี้เลยที่บอกไปว่าเวลาที่ New Balance เขาทำ ผ้าเป็นสี Steel Blue แบบนี้มันจะขายดีมากตลอดเลยทำให้พอผมเห็นคู่นี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผมต้องมีให้ได้เลย แต่ว่าคู่นี้มันมีความพิเศษเพิ่มเติมคือหนังของเขาเนี่ยแล้วก็ผ้า mesh ต่างๆเนี่ยมันจะใส่สบายมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่ารุ่นธรรมดานะครับ โดยตัวนี้ผมใส่ตรงไซส์นะ ก็คือใส่ไซส์เก้าได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เคยใส่ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ มาเนี่ย ใส่รุ่นนี้เนี่ยเก้าครึ่งก็อาจจะลดมาเหลือ เก้า สามารถลดได้ครึ่งไซส์เลยนะครับ ส่วนรุ่นนี้นี่ก็เป็นอีกรุ่นเหมือนกันที่เพิ่งจะได้มา สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่น Vintage Series นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็จะแบบมีหลายสี แต่ว่าสีที่ผมเอามามันเป็นสีเขียว อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย อันนี้ก็ซื้อมาจากร้าน ไอ วัน Store เหมือนกัน คือเวลาที่ผมซื้อมาเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้มีไซส์เราเนี่ยหรอกปะอย่างคู่นี้เป็นไซส์ เก้าจุดห้า แต่ว่าเขาบอกว่ามันอยู่คู่เดียวก็เลยเอามา เฮ้ย แต่พอใส่ปุ๊บ อ่ะ มันพอดี เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เก้า เก้าครึ่งเนี่ยสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วนี่คือฝั่งของรุ่นธรรมดานะครับ หรือว่า made in China made in Vietnam made in Thailand เดี๋ยวมาดู ฝั่งของ made in ยู เอส เอ กันบ้างครับ มาตอนที่ฝั่งของ made in ยู เอส เอ นะครับ รุ่นนี้ New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี ห้า เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี ห้า เดี๋ยว วี หก เนี่ยน่าจะออกปลายปีนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเลยเป็นรุ่นล่าสุดของเขา จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรองเท้าวิ่งนะ เมื่อก่อนเป็นรองเท้าวิ่งที่แบบฮิตฮอตมากเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้เอาไปใส่วิ่งมันอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าพอเป็น made เนี่ย เป็นคอลเลคชันของ made เนี่ย made in ยู เอส เอ made in ยู เค ราคาค่อนข้างสูงมาก คู่นี้ราคาป้ายคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ผมว่าถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะ เพราะด้วยความที่เขา made in ยู เอส เอ แล้วก็พวกวัสดุต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะเนียบมากดีมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ให้ทุกคนดูใกล้ๆอย่างนี้ ปกติแล้วถ้าเกิดเรานึกถึง New Balance เนี่ยก็จะนึกถึงสีเทาเป็นหลักใช่ไหม ซึ่งสีที่ผมคิดว่าเป็นสี original ของเขาเลยเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ นี่สีเทาประมาณนี้ หลังๆมาเนี่ยผมเห็นที่พี่ช่างภาพใส่ New Balance ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยไปถามว่าเออทำไมถึงใส่เขาบอกเออมันใส่สบายแล้วมันไม่ใช่แค่ใส่สบายอย่างเดียว คือเวลาที่มันใส่ยืนนานๆน่ะเวลาที่เราทำงาน production ทำอะไรเงี้ย มัน support เท้าได้ดี เพราะว่าตัวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เรียกว่า N C A P มั้งแล้วก็มีอีกหลายอย่างเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าตัวนี้ใส่สบายที่สุดละกันสำหรับ New Balance ที่ผมมีมาใส่สบายกว่า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ อีกนะครับตัวนี้ผมใส่ตรงไซส์ได้เลยนะ ก็คือไซส์เก้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะรอให้มันลดราคาสีเนี้ยสีเทาปกติแล้วเวลาที่ New Balance ออกสีเทามาก็จะหมดเร็วมากกว่าสีอื่น เห็นตอนนี้ยังมีสี navy ก็คือสีน้ำเงินแหละ แล้วก็สีดำอยู่ ซึ่งผมมั่นใจว่าเดี๋ยวลดราคาแน่นอน ก็อาจจะค่อยไปรอซื้อตอนนั้นก็ได้ ก่อนเนี่ยผมเคยซื้อรุ่นนี้เลยนะ แต่เป็นสีดำเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ตอนนี้เขาเพิ่งผลิตออกมารอบแรกเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งหรือว่าแบบ สี่พัน กว่าบาทเออถ้าเกิดใครที่ไม่รีบรอแล้วกันแต่อาจจะไซส์หมดได้นะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะฮะที่ supersports dot com หรือว่าตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่ผมเล่าไปว่ามันจะมีทั้ง วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม คือถ้าเกิดใครที่ชอบรองเท้าที่มันอารมณ์แบบ dad shoes หน่อยเนี่ยก็อาจจะไปเล่นเป็น วี สอง วี สาม วี สี่ แต่ว่า วี ห้า คู่นี้ผมมีความรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างจะเรียวแบบทรงมันเรียว แล้วก็มันดูแบบ modern อ่ะมันจะไม่ได้ดูวินเทจมากขนาดนั้น ก็แต่งตัวให้มันแบบสมัยนี้ใส่กับเสื้อโปโล ใส่กับ hoodie อะไรเงี้ยผมว่าเข้าแน่นอนนะครับ มาปิดท้ายกันดีกว่านะฮะ คู่นี้เป็นอีกหนึ่ง must have item เลยสำหรับแฟนๆของ New Balance นี่คือ New Balance เก้าเก้าสาม รุ่นนี้เป็น Made in ยู เอส เอ รุ่นแรกที่ผมซื้อเลยซื้อมาหลายปีแล้วเหมือนกัน เป็นสีเทาที่ผมชอบที่สุดเลยใน New Balance นะครับ ชอบมากกว่า วี ห้า เมื่อสักครู่นี้อีก แต่ถ้าเกิดถามว่ารุ่นนี้มันใส่สบายมากไหมก็ไม่ได้สบายเท่า วี ห้า นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างจะเก่ากว่าประมาณนึงเหมือนกัน ซึ่งเวลาที่มันใส่เนี่ย ผมว่าทรงนี้มันเหมาะกับการที่ไปแต่งเป็น dad shoes นะแบบรองเท้าคู่ใหญ่ๆ ใส่กับกางเกง Dickies ใส่กับกางเกงขากระบอก แล้วก็เสื้อยืดง่ายๆเลยแบบนี้คู่นี้น่าจะเหมาะกว่า โดยคู่นี้ผมก็ใส่ตรงไซส์เหมือนกันนะครับ ก็คือใส่ไซส์เก้า แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากจะลองแบบให้มันแบบเป็นรองเท้าที่มันดูคู่ใหญ่มากๆไปเลย ผมแนะนำ เก้าเก้าสอง แต่ผมไม่มี คือผมเคยมีแหละ แต่ว่าพอใส่แล้วมันรู้สึกว่าเท้ามันโตไปหน่อยก็เลยขายทิ้งไปนะครับ และนี่นะครับคือ New Balance ทั้งหมดที่ผมมีก็มี เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับ สรุปแล้วเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่ารองเท้า New Balance เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก แต่ถ้าเกิดไปเจอราคา resale เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่ามันอาจจะราคาเกินจริงเกินไปหน่อย เพราะว่าส่วนมากเนี่ย New Balance เขาไม่ได้ทำรองเท้าออกมาให้มันเป็น limited เขาก็จะแบบมี restock เรื่อยๆ ถ้าเกิดเรารอได้ก็แนะนำให้รอนะครับ แต่ว่ายกเว้นรุ่นที่มันแบบ collab อะไรแบบนี้มันอาจจะต้องซื้อ resale หน่อยก็อาจจะต้องยอมหน่อยละกัน แล้วถ้าสนใจนะครับก็ไปซื้อได้ตามช็อปของเขาเลยนะมันจะเป็นทั้ง Super Sports นะฮะหรือว่าตามร้าน Standalone ของเขาเนี่ยมันจะเป็นทั้ง Central World Central ลาดพร้าวเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ร้าน Carnival ร้าน Seek Onion ยี่สิบสี่ Kilos Atmos นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับก็มีทุกที่เลยแต่ว่าอยากจะได้รุ่นที่มันเป็น collab หน่อยแบบอย่างเงี้ยก็ซื้อได้ที่ร้านเพื่อนผมเหมือนกันนะครับที่ ไอ วัน Store นะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อยากจะให้มาแนะนำยี่ห้อไหนหรือว่ารุ่นไหนอีกก็คอมเมนต์ให้ด้านล่างเลยนะครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ